คุณป้าคะ นั่งพักก่อนเถอะค่ะ
จ้าป้าก็เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกัน ป้าว่าเราไปกันเถอะ
ค่ะ ไปกันค่ะ
เฮ้ยอยู่ทำไมอะตองก็รอดูนิกกับมิมนะสิไม่ต้องรอหรอก เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าสวนก็ได้ กันก็ได้ ไป let's go
มิม ดูนั่นสิกระเป๋าตังค์ใครตกอ่ะ
โอ้ยช่างมันเถอะรีบไปเถอะ
นี่ จะรีบไปไหน จะรีบไปไหน ทำไมไม่คิดจะเปิดดูบ้างหรือไง
ต้องมีตังค์เยอะๆแน่
ทั้งสองคนอย่าไปฟังเจ้าเดวิลนะ
ไร้มารยาทเจ้านี่ เงินอยู่ในมือแท้ๆ สบายชิวๆเลยนะ เชื่อค่ะ
เชื่อนางฟ้าสิ การเอาของคนอื่นไป มันไม่ดีนะ
เชื่อค่ะ
แล้วเราจะไปคืนเจ้าของยังไงล่ะคะ
ให้ตำรวจไงจ๊ะ
ตำรวจ ไม่เห็นมีนี่คะ มีแต่ผู้หญิงคนนั้น
เขาเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบจ้ะ
อ๋อ
อ๋อ งั้นเราไปคืนเขาเถอะค่ะ
ค่ะ คุณตำรวจคะ
ว่าไงจ้าเด็ก
หนูสองคนเห็นกระเป๋าตังค์
นะคะ ตำรวจช่วยไปคืนเจ้าของหน่อยได้ไหมคะ
ๆได้สิจ้ามันเป็นหน้าที่ของพี่อยู่แล้ว หนูสองคนต้องช่วยพวกพี่หาด้วยนะ
ได้ค่ะ ยังไงคะ
เราก็ต้องเปิดดูว่ามีเบอร์โทรอยู่ไหม นี่ไงเจอแล้วเราไปหาที่นั่งกันเถอะ
ค่ะ
เขาว่าเออเธอบอกพวกตองให้มาหาดีไหม
อืม ก็ดีนะ รีบโทรเลย
คุณตำรวจคะ
มีอะไรเหรอคะ
ช่วยป้าด้วยพอดีว่ากระเป๋าตังค์ป้าหาย
ไม่ทราบว่าป้าทำหายที่ไหนล่ะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตามหาแล้วก็ไม่เจอ
แล้วคุณป้าชื่ออะไรเหรอคะ
คุณป้าชื่อใจดีจ้ะ
เดี๋ยวนะคะ ใช่แล้วค่ะ นี่กระเป๋าของคุณป้าใช่ไหมคะ
อ๋อใช่แล้วจ้าขอบคุณมากนะจ๊ะ
อ๋อไม่ต้องขอบคุณหรอกจ้าเด็กสองคนในต่างหากที่เก็บได้
อ๋อขอบคุณนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พวกเราเรียนเรื่องหน้าที่พลเมืองดีมาค่ะ
ครูคงสอนดีนะคะนักเรียนได้ปฏิบัติ
ใช่แล้วค่ะคุณครูสอนดีมากเลย คุณป้าจะกลับหรือยังคะเดี๋ยวพวกหนูไปส่ง
อ้าว คุณป้า อยู่นี่นี่เองทำไมไม่รอหนูก่อนล่ะคะ
สวัสดี
สวัสดี
นี่เป็นคงเป็นหลานของคุณป้าใช่ไหมคะ สวัสดีจ้า แดดก็เริ่มร้อนแล้วกลับบ้านกันเถอะจ้า
ก็ได้ค่ะ ปอยเราขอไปส่งคุณป้าด้วยนะ
อืม ได้สิ
ป้าคะ
บ๊ายบายจะหมดแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
โชคดีนะจ๊ะทุกคน